ผมว่าหลายคนไม่เข้าใจ ผมเองก็ไม่เข้าใจแล้วเราจะมาถามให้หมด
เคยสัมภาษณ์ใครปะ
<laughs> ผมไม่เคยสัมภาษณ์ใคร
ก็ดังนั้นคลิปนี้เป็นคลิปแรก
ใช่คลิปแรกเรามาเข้าเรื่องกันสักทีเถอะ
อ่ะ
เออ
ผมอยากรู้ว่าเฟิร์สต้องขอโทษนะพี่เฟิร์ส
ถามได้ทุกอย่างเลย
อายุเท่าไหร่
แล้วก็
ถ้าเป็นผู้ชายด้วยกันดูอ่ะ20ต้นต้น20ปลายๆ
หนู อ่า
ผมส่องไลฟ์สดนะแต่แบบมีคนถามเยอะมากใครทุกคนต้องถามพี่เฟิร์สอายุเท่าไหร่
อายุจริงๆอายุจริงไหนเราลองมานั่งคู่กันดิ
หน้าเด็กกว่าผมอีกอ่ะ
อ่าอ่าอ่า แหม
ถ้าเป็นคนแบบไม่รู้จักนะ
เขิ
ผมว่า
น
คิมมี่โนโตะอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยเสียใจ
คิมิโนโตะ38ค่ะย่าง38 แล้ว
37 37
37เมื่อวันที่1ตุลาที่ผ่านมาตอนนี้ย่าง 38เรียบร้อย
ก็ตรงๆไป
ย่าง38
ใช่ถ้าเป็นคนจีนก็คือ39แล้วเพราะคนจีนเขาจะนับศาสตร์กันศาสตร์จีนอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเป็นคนฝรั่งเศส
ก็จะ41
แต่ถ้าเป็นเขมรล่ะ
52 ไม่ใช่38ค่ะ 38
ไป ไม่ชอบไม่มีคนชอบใจอยู่เลย
ชอบอ่ะชอบ
สรุปพี่อายุเท่าไหร่สรุปก็คือ
38ค่ะ
38โอ้โห
แล้วพี่ก็กินเด็กเป็นอาหาร แล้วดูเด็กดีหน้าแก่วพี่หนุ่มอ่อนกว่าพี่2
เอ้า
ปี กิมมี่โนโต้
35
พี่โชคดีจริงเลยอะ
ผม35ผม35
แล้วแฟรี่อายุเท่าไหร่
อันนี้11แล้วก็พี่ดุ่มเนี่ย35
35 35ไปเป็นอะไร
ฮะ
35ไปเป็นอะไร
ไปเป็นสาวลำวงนั้นบอกเลยมีแฟนงานหมดเอ้ยต้องมาตับนี้แหละ
มาใส่กระโปรงวับวับแบมแบม ชอบอ่ะ
แต่มันร้องไม่เป็นนะ <laughs> ร้องไม่เป็นแต่ว่าใจมาแต่ว่าเมื่อ
กี่เดือนแล้วอ่ะ
2 เดือนฮะ
พี่เป็นข่าวอยู่4 รอบแล้วเป็นข่าวทั้งแก้ผ้าขายสบู่นั่งขอบอ่าง
โอ้
นี่เลยลง YouTube สบู่ไม่จ้าผิวขาวไม่มีอะไรเลยนอกจากเอาหัวเข่าปิดนม แล้วก็สบู่จิ๋มหนูใส่เกงในตัวเดียวฟอกปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่แล้วก็มาข่าวล่าสุด
เฮ้ย ถ้าฟอกท่าไหนอะ
โชว์ตูด
ฟอกท่าไหนอะ
ฟอกท่านี้เลยทีมโชว์หน้าก็โชว์หน้าอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้น
ที่ผมกำลังเก็บอาการอยู่นะ <laughs> เก็บอาการอยู่นะ
ดูดิเขาเขินเขาสั่นไปหมดแล้วเนี่ยดูดิ
ใช่ผมสั่นไปมากเลย เนี่ยเห็นไหม นี่ไม่ใช่นี่คือลมนะแต่คนแบบเฮ้ยนี่จะไหลหรือเปล่าไม่ใช่มันคือลมคบกันมากี่เดือนละ
4 เดือน
มันคืออย่างนี้ มันคือมีวันหนึ่งเขาไลฟ์
วันหนึ่ง
TikTok คือเขาจะเป็นคนไลฟ์
ออนไลฟ์สด
TikTok ตลอด
ใช่ตลอดดูหนังก็ไลฟ์อะไรก็ไลฟ์
พอเขาขายของ พอเขาขายของ
ผมก็เข้าใจว่าไลฟ์ทำไมดูหนังก็ไลฟ์
เสร็จเราเข้าไปดูเราก็เข้าไปพิมพ์บอกว่าเฮ้ย
อ๋อ
ง่วงนอนไหมเนี่ยตาเหมือนง่วงเขาก็พูดเลยเฮ้ยเนี่ยจำหนูจำพี่ได้นะ นู่นนี่นั่นเราพิมพ์ไปไงว่าง่วงเหรอง่วงก็ไปนอน
ใช้ชื่อเสียงนะเนี่ย
เขาพูดเลย
เพราะเรา ชอบเขาคอนเทนต์เขาก่อนไปเห็นคอนเทนต์เขาก่อน
อ๋อ แต่ว่าถ้าเจอคอนเทนต์ผมก่อนนะ
ชอบหมูปิ้งแน่นอนนี้เราเจอคอนเทนต์เขาก่อนเราไม่ได้คิดอะไรเราคิดแค่ว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้เขาดูเหงาเหงาว่ะเราไม่รู้ด้วยว่าเขาอกหักหรืออะไรเขาดูเหงาเหงาแล้วก็ทำกับข้าวกินเบียร์ตลอดเวลาเลยแล้วทีนี้พอเขาเห็นว่าเรารู้จักเขา
อืม
เขาก็เลย message มา
เราก็เลยแบบอ้าวอีนี่
ผมอยากมีบ้าง
ก็คือจะชวนมาทำคอนเทนต์นึกภาพไหมเรามี signature เราเรื่องว่า พูดสิว่าอร่อยเข้าใจปะตอนนั้นเราจะปั้นคำนี้
อ๋อ
เราก็คิดแค่ในใจว่าเราเล่นกับรุ่นน้องเราไปแล้วเราเล่นกับคนรอบตัวเราไปแล้ว
คนอื่นไปนะ
เราแค่ต้องการเจอคนที่มันมียอดติดตาม
อ่ะ
ที่อยู่ในตอตอ
เออ
ที่อยู่ใน TikTok
เสร็จเราก็แบบเอ้ยแม่อีนี่มันชอบกูไว้อะไรเงี้ย <laughs> นึกว่าอีนี่มันสนใจกูก็เลยแบบว่าอยากไปทำคอนเทนต์ด้วย
อ่า อ่า งั้นมาที่บ้านเลยได้มาทำคลิปก็ชวนผู้ชายมาบ้านโดยไม่ได้คิดอะไรเหมือนกัน
เราไม่เอาโอเคเข้าใจ
แต่พอมาถึงพี่ก็วางตัวพี่ก็ไม่ได้คิดอะไรทำกับข้าวเสร็จกินกันมื้อเสร็จแล้วพี่ต้องขับรถไปแพ็คของนั่งรถไปกับพี่ระหว่างนั่งรถอะ เป็นแฟนกันไหม ยังไม่ได้จีบ
ขอบคุณนะขอบคุณมากเลย จะร้องอยู่แล้ว
พี่ก็เลยหันไปถามว่าเฮ้ยยังไม่ได้จีบไม่ได้อะไรเลยนะเขาก็แบบ ไม่เป็นไรนะถ้าไม่เป็นก็ได้
อะไรผมไม่เข้าใจว่าอะไรคือการขอเป็นแฟนแล้วไม่ได้จีบ
เขาบอกว่าอ่ะ คือพี่บอกว่า
ไม่ต้องบอกว่าลุงชอบแม่เพราะอะไร
เออ
เรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีความรับผิดชอบเยอะแล้วไม่ได้เป็นแบบที่เขา
มันเป็นแสดงตรงนั้นคือแสดงใช่ชีวิตจริงมัน
ใช่
เนี่ยผมชอบผู้หญิงแบบนี้นะจริงๆอ่า
คนมันคนละแบบ
ต้องกินมีอีกรอบไหม
จริงๆ
พรุ่งนี้ไปไหนมาพรุ่งนี้พี่โสดคืนนี้ผัวพี่ตายพี่จะฆ่ามัน
เรียบร้อย
แต่ในมุมของพี่เฮ้ยพี่มันเร็วไปหรือเปล่าเขาก็เลยให้คำตอบว่าก็คบคบกันไปถ้าไม่รอดก็เลิกแล้วก็ล่าสุดก็เลิกกันมาแล้วหนึ่งครั้ง
เพราะว่า
หนึ่งวัน
เพราะว่า
ก็คือก็ต่างคนมีความรู้สึกว่ารับกันไม่ได้ในเรื่องของพี่เขามีอะไรที่พี่ไม่ชอบแค่ไม่กี่อย่างที่เหลือดีหมดส่วนตัวพี่คิดว่าพี่ไม่เหมาะสมกับเขาเพราะตัวพี่เยอะในเรื่องของความคิดที่พี่ไม่ชอบเขา
อ่าฮะ เพราะว่า อ๋อ อ่าฮะ
ก็เลยแบบเหมือนแยกทางดีกว่า
เอาเหมือนคือตอนแรกเราแค่คุยกันแล้วพี่ก็รู้สึกว่าไม่ชอบอย่างนี้ไหมหรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็เลิก
ไม่ใช่ อยู่ด้วยกันเลยจากวันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่ได้จากกันเลยสักวินาทีหนึ่ง
อ๋อ จริงเหรอเชื่อป่ะ
มันเลยไม่ได้ถูกการเรียนรู้มันเรียนรู้กันไปเลย
โอ้ผมชอบผมชอบนะผมชอบผมมีอ๋อ
ไอ้ยี่นี่ควรตี
เออ ส่วนใหญ่เนี่ยทะเลาะกันเรื่องอะไร
คำพูดจาอะไรประมาณนั้นการสมมุติคุยงานกันอยู่พี่ดุ่มเขาไม่ได้คิดอะไรแต่เขาขึ้นเสียงแต่เรารู้สึกแบบ
อืม
นี่เมียเองนี่แฟนเอง
แต่คือเขาปกติเขาคือปกติ
ปกติของคนแต่ที่เหลือเขาน่ารักมากมากมากเลยเอาใจเก่งเลี้ยงข้าวแล้วก็แบบหาวเลยเหรอที่รัก เอฟเฟกต์มาแล้ว แล้วก็เนี่ยแล้วพี่เป็นคนไม่ชอบกินไม่ชอบผู้ชายกินแอลกอฮอล์
อ๋อ
แกก็กินอีกอย่างเงี้ยแต่แกน่ารักปะแกเป็นคนติดบุหรี่มาตั้งแต่เล็กจนโตแกเลิกเลย
นะ เพราะว่า
เพราะพี่
พี่ดุ๋ม มีอะไรที่แบบไม่ชอบพี่เฟิร์สไหมแต่ว่าพี่เฟิร์สปรับให้
พูดได้เลย
ร้อยบ้านเราแตกแล้วนะ4 เดือนที่ผ่านมาจบนะ
ชอบ พี่ชอบ
ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเฟิร์สเป็นคนเยอะมากๆเฟิร์สเป็นคนมาตรฐานสูงแล้วเฟิร์สเป็นคนเยอะเช่นแบบนิดๆหน่อยๆเฟิร์สก็จะไม่ได้จนเราก็จะรู้ว่าแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่แล้ว
เฮ้ย
มันทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น
เยอะเพราะว่าเป็นห่วงความรู้สึกของลูกที่ต้องเจอแบบนี้
ต่อไปประเด็นสำคัญก็คือหลายๆคนเนี่ย ถามมาเยอะมากแฟรี่ มาจากไหน
รู้ใคร
แฟรี่ลูกใคร
ตอบได้เพราะเราบอกไปแล้วในช่องของเรา
บอกไปแล้วในช่องเราแต่ว่า
แต่เรายังบอกไม่หมด
ถูกต้อง
ไม่เราบอกไปแล้วในช่องเราแต่เราบอกอีกรอบได้
บอกไปหมดแล้วเหมือนกัน อีกรอบได้เหมือนกัน
ได้
ไม่เป็นไร
สรุป
เพราะว่าอันเนี้ย
แม่พูดไปแล้วในรายการนั้น ผมอยากให้ลูกพูด
โอ้
ลูกไม่รู้ด้วย
คิมิ
ไม่หมายถึงลูกว่า
รู้ ตอนนี้รู้แล้ว
รู้สึกยังไง
ไม่หมูไหม
ผมว่ามีเด็กหลายคนน่ะที่แบบเฮ้ยกำพร้าพ่อเฮ้ยกำพร้าแม่ว่ะแต่ว่า ผมว่าแฟรี่เป็นแบบอย่างให้กับเขาได้ให้กำลังใจเขาหน่อยหรือว่าเรารู้สึกยังไงบอกเขาไป
ที่ไม่มีพ่อตั้งแต่เล็กจนโตอะไรเงี้ย
ก็หนู
ที่ไม่รู้ว่าพ่อเป็นใครอ่ะ
ก็ตอนแรกแม่ให้คนอื่นมาเป็นพ่อหนูแทนแล้วแม่ก็โกหกหนูว่า ก็น่าจะโกหกแหละว่า เออคนนี้เป็นพ่อของหนูแล้วพอหนูรู้หนูก็ร้องไห้แต่ว่าก็รู้สึกว่าไม่ได้ขาดอะไรเพราะว่าอยู่กับแม่สองคนก็ไม่ได้รู้สึกเศร้าแล้วก็ ถ้าคนที่รู้สึกเศร้าแล้วก็อยากมีพ่อแม่คิดว่า มันขาดอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้คิดกลับไปมองแม่ตัวเองว่าแม่ก็รักเราเหมือนกันไม่จำเป็นต้องมีพ่อก็ได้
จริง ต้องขอบอกนิดนึงว่าที่เขาพูดว่าให้พ่อพี่คิดผิดเขาแปลกหรือพี่แปลกมีครั้งหนึ่ง
ฮะ
มีครั้งหนึ่ง
เปิดอะไรนะ
แฟรี่เติมเบียร์ให้ด้วยเหรอ
พี่ลงไปที่ห้างและพี่ดุ่มรออยู่บนรถผ่านไปเห็น แอนตี้แอนที่เป็นเลข8อ่ะ
อ่า
ทุกคนชอบกินพี่ก็ชอบกินกินได้ไหมแฟรี่ก็กินได้ถูกไหม
ใช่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  ถูกต้องนะ
อ่ะพี่ก็คิดว่าแฟนพี่คงกินได้
เขาคงต้องกินแหละ
เขาคงต้องกินแหละพอเสร็จแล้วขึ้นรถมาพี่ดุ๋ม หนูซื้อแอนตี้แอนมาฝาก
ตอบกลับไปว่า
หยิบมาปุ๊บวางอ๋อพี่ไม่กินหรอกอาหารชั้นเลว จะพูดกับแฟนแบบนั้นไหมถ้าแฟนซื้อขนมปัง
ถ้าไหม ผมไม่พูด
ในมุมของเราเรารู้สึกเหมือนโดนตบหน้า
อ่าใช่ใช่
ว่าแบบมันแรงไปพี่แล้วที่พี่กินไก่ทอด KFC อ่ะของโปรดพี่แล้วก็กินเบียร์ ขึ้นใส่พี่เฉยเลย ดุ่มพูดอะไรผิดอีกอ่ะทำไมอ่ะทำไมต้องย้อนดุ่มแบบนี้อ่ะ
ไก่ทอดขนมปัง
เหมือนเขาร้อน
เอาใจผู้หญิงไม่เป็นง้อไม่เป็นเป็นคนพูดตรงๆ
มันเข้ากันไม่ได้ อ่าเข้าใจ เฮ้ยแต่ผมว่า
เออมันตี
ห่ามๆ
มันก็ชอบมึงไงมันตีความหมายไก่ทอดขนมปังเหี้ย
เหตุการณ์นี้ผ่านไปกี่เดือน
ใช่ ใช่เพิ่งไปเป็นอาทิตย์เองก็ต่างคนต่างเลิกแล้วก็คุยกันดีๆขออยู่คนเดียวเหมือนเดิมได้ไหมเขาก็ไลน์มาบอกว่า ดุ่มจะปรับปรุงตัวดุ่มไม่ไหว
น่ารักตะมุตะมิเลยอ่ะ
ส่งข้อความเสียงมาบอกว่าฟื้น ไม่ไหวแล้วจะอ้วก
หนาว
ผมอยากได้ยินเสียงที่ส่งไปที่ว่าไง เสียงประมาณไหนผมอยากฟังเสียงนั่นน่ะ
นี่นี่นี่เสียงนี้เลย
โอ้ตอนนี้เราไม่ไหวมากเลย จะร่วงมากเลยอะ
คือป่วยป่วย
อ๋อสุดป่วย
สุดเล
สุดป่วย
ย
สูงด้วย
เป็น on air
สุด
หนู
เป็นผู้ชาย on air ไปซะเลยอ่ะ
อ่อนแอมาก
แม่ขออีกรอบ
ดุ่มจะพูดเพราะๆครับดุ่มจะไม่ทำอะไรให้เฟิร์สเค้รียด
โอ
แม่ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
ต้องหงายการ์ด on air อย่างนี้เหรอ
โอ้ตอนนี้เราไม่ไหวมากเลย จะร่วงมากเลยอะ
มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะรู้เกี่ยวกับคอนเทนต์ของแต่ละคนคนละขั้วเลยนะคอนเทนต์อะไรฮะ
อ่ะ กินเบียร์
ผม
คอนเทนต์
แต่ลี่
ทำกับข้าวแล้วกินเบียร์
ทำกับข้าว คือช่องอื่นอ่ะมันมีทำกับข้าวเยอะแยะพี่ว่าจุดต่างของพี่เนี่ยคืออะไร
มันคือผมชอบล้อเล่นกับคนดูทำคลิปใช่ป่ะผมจะคิดละผมจะล้อเล่นกับเขายังไง หนึ่งสองสามสี่อ่ะ
ทุกอย่างมีการวางแผน
คือล้อ
อ๋อ
กับคนดู
ฉีก
ใช่ผมเป็นอย่างนั้นตลอดเวลาผมทำคลิปผมคิดมาตลอดว่า1
อ๋อ
ถึง 10ผมจะต้องทำอะไร
งั้นถามในมุมคนดู
นะ
ชอบอะไรในช่องเขา
สิ่งที่ผมชอบพี่ดุ่มก็คือ เสียงพากย์ถ้าเป็นไปดูช่องอื่นอ่ะเสียงพากย์หรือว่าการเล่าเรื่องอ่ะมัน
นั่นไง
monotone
อ่า
วันนี้เรามาใส่น้ำตาลนะครับ
อ่า ใช่ใช่นี่อีกเรื่องหนึ่งใช่
สองคือ story
อืม
story อ่ะไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่มันดันลื่นฟังแล้วเฮ้ย
อ่า
ฟังแล้วยิ้มได้ว่ะทั้งที่เรื่องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่างอะไรนะสมบัติไอ้กระดูกหมูอ่ะ
อ่า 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 อ่ะเฟิร์ส
ของพี่ธรรมชาติเลยพี่ชอบความเป็นธรรมชาติ
ไลฟ์สไตล์
ทุกอย่าง
เจออะไรก็ถ่าย
ทุกอย่าง
เราจะจบคลิปพี่หมูด้วยการ คำว่า อะไรว่ามันดีหน่อยดีเหี้ย
วันนี้ก็ได้
วันนี้ก็ได้แง่คิดดีๆเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับพี่ดุ๋มกับพี่เฟิร์สนะครับแล้ววันนี้ก็คืออยากจะบอกไปว่า ก็ฝากนะครับขอพี่หมูเนี่ยครับไปตัดให้มันโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้านะครับมี sound effect ดีๆนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องพี่หมูด้วยนะครับแล้วก็เราเดี๋ยวแน่นอนพี่หมูจะมาอยู่ใน แถวนนทบุรีเดี๋ยวเราจอยกันบ่อยๆแน่นอนเพราะพี่หมูนี่ทางผมเลย แล้วเจอกันนะครับ